ขบวนแห่นะฮะได้ออกมาพ้นเขตหมู่บ้านนะฮะ เข้าโค้งทุ่งนานะฮะที่เขียวขจีสวยงามนะครับ ตรงไปยังวัดดอนสวรรค์จำปาดงแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้เสียบอยหมูสดก็กำลังนะใช้โดรนบินถ่ายนะน่าจะมีภาพที่สวยงดงามนะฮะ ลงไปในช่องเสียบอยหมูสดเนาะนะครับ
ครับผม
รอรับชมกันนะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะนางรำรำไปแล้วก็ นะ หยิบเหรียญโปรยทานไปด้วยนะฮะ <laughs> เนื่องจากว่ามีการนะโปรยทานนะฮะตลอดทางเนาะนะเหรียญโปรยบุญแล้วกันเนาะนะครับ นะขอเรียกว่าเหรียญโปรยบุญแล้วกันนะครับผม วันนี้โชคดีนะฮะที่ฝนไม่ตกนะฮะ ใช่ครับผม โอ้ขนลุกเลย ทุกคนนะฮะ ก้อนเมฆท้องฟ้านะฮะ สวยงามมากนะครับ หลังจากที่เราเจอฝนตกมา สามสี่ วันนะฮะวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้เป็นวันที่เหรียญโปรยบุญเยอะมากนะฮะ ใครที่เก็บได้เนี่ยตั้งตัวได้เลยนะ เหรียญเราเยอะมากเลยนะครับผมนะครับ
ขณะนี้นางรำแตก
<laughs> นางรำขอเก็บเหรียญก่อน
ขอเก็บเงินใส่กระเป๋าก่อนนะครับ
เนื่องจากทางเดินตรงนี้จะแคบหน่อยเนาะนะครับ
ลุงโนดกับสิวค่ะเนาะ ได้หนึ่งดาว
พี่เสือไม่ได้โม้นะฮะมีบางคนนะฮะตั้งตัวได้แล้วนะครับ พี่เสือเห็นแล้วนะฮะ นะฮะนู่นนู่นนู่นนะฮะมีบางคนตั้งตัวได้จากเหรียญโปรยทานในวันนี้นะครับ นี่นะฮะมาดูมาดู <laughs> โอ้โห ปาด เห็นไหมครับเป็นเรื่องจริงนะครับพี่เสือจะอยู่ทำไมพี่เสือก็ต้องเก็บด้วยนะครับ <laughs> โอ้โห ดูมีบางคนตั้งตัวได้จากเหรียญโปรยบุญในวันนี้นะ <laughs> โอ้โห อันนี้หุ้นกันเหรอ อันนี้หุ้นกันกี่คนน่ะ
ได้สี่ครับ
อ๋อหุ้นกันสี่คนนะครับ
อย่างนี้ต้องมาจ่ายค่าเสียภาษีนะ
<laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะเพราะเหรียญโปรยบุญมาเต็มรถเลยนะครับ นะเวลาเดินต้องระวังขี้วัวขี้ควายด้วยนะครับ <laughs> นางรำนางรำระวังขี้วัวด้วยนะครับผม <laughs> นางรำ <laughs> โอ้ พี่เสือเตือนแล้วนางรำไม่ฟัง <laughs> โอ้
ตั้งแถวตั้งแถว
อ้าอ้า โอ้ย เออเอาทั้งทั้งนางรำทั้ง YouTube ตอนนี้แย่งเหรียญกันนะ นะครับ พี่เน่ง มีเด็กบางคนตั้งตัวได้จากเหรียญโปรยบุญในวันนี้นะ <laughs> โอ้ นะต้องเปลี่ยนเป็นเหรียญตั้งตัวแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้อันนี้เดี๋ยวเรามารอนะฮะ โอ้มุมนี้สวยงามมากนะมองเห็นต้นข้าวนะครับ นี่นะฮะสุดล่าฟ้าไกลนะเขียวขจีนะครับ โอ้ข้าวงามมากนะฮะ แต่หญ้าก็ไม่น้อยหน้านะฮะหญ้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> เออมุมนี้สวยนะฮะมองเห็นต้นไม้ทุ่งนานะครับ ลุงจิมกับยาฮันนี่นะฮะคู่ขวัญอยู่บนรถนะครับ <laughs> โอ้ ดูเหรียญนะทุกคนนะเราขนมาเป็นไม่รู้กี่ลังนะฮะ ดูนะเห็นไหมฮะเหรียญเราเยอะมากนะครับ
ผมอยากไปข้างหน้าผมไป เอาไปเอาถุงในที่หน้ารถโอ้ย
อ้าวนี่ไงไม่มีใครเก็บนี่ไงตรงนี้อีกแล้ว นี่ไงตรงนี้อีกแล้วนี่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  ไม่มีใครเห็นอ่ะ
ดันอยู่วัด ห้ามล้วงข้างหลังเด้อ
ห้ามล้วงนะบาปนะ
ห้ามล้วงห้ามล้วง
เออ เด็กๆห้ามล้วงก่อนนะฮะ <laughs> ฮะ สนุกนะฮะเก็บเหรียญโปรยทานนี่สนุกจริงๆนะฮะ เออ
ดูภาพบรรยากาศนะคะ
เออเออ เออ เออ
พี่เสือ พี่เสือเอาจุบเจือแท้
โอ้
พอจะใส่พกเสื้อ
โอ้
เอาใจแบบไหนเอาใจแบบนี้เนาะ
เออ
ใส่พกเสื้อแบบนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ทุกอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าใครคือนางรำใครคือ YouTube นะครับ ตอนนี้เรามีแต่การเก็บเหรียญโปรยทานมาแล้ว โอ้ย นะฮะตอนนี้มาถึงวัดดอนสวรรค์แล้วนะครับขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะอย่าลืมซีบัคทอนพัท นะ ที พี Coffee ที พี Skin ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับ โอ้เหนื่อย โอ้โห <laughs>
พี่เสืออย่าถ่าย
นี่ <laughs> ทุกกระเป๋ามีหมด <laughs>